โอเคครับก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์ซียูนะฮะเราอยู่ใน เราจะลงศึกชิงเจ้ายุทธจักรนะฮะ นะครับผมก็ตอนนี้นะ ก็เอาเป็นว่าเรามาดูบั๊กในชิงเจ้านะมันมีบั๊กอะไรนะฮะคือพลังปราณนะตอนนี้เราจะเป็นปราณเทสนะ34นะฮะเดี๋ยวพอเราเข้าในชิงเจ้าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เราก็มาดูกันนะฮะผม นะ เข้าศึกชิงเจ้าแล้วนะครับตัวที่เข้าได้ก็มีแค่ฮันกับกระบี่ของผมนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในชิงเจ้าเนี่ยจะมีใครบ้างนะน่าจะไม่มีมั้งนะ สำหรับคาเซียนฮันกวางมีใครลงบ้างเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะพอเข้าในศึกชิงเจ้าดูครับปราณหายไปไหนครับ ปราณคุมมันหายไปนะฮะ34นะฮะไม่รู้คุมไหนที่ไม่มีผลนะ ฮะ34ยังเหลือแค่30ครับ อย่างอื่นยังคงเหมือนเดิมนะ โอ้ย แม่งตีม่อนกูก็ตีลำบากแล้วนะ ฮะ ตาย ตัว กระบี่แม่งตายอย่างไวฮะ แรกดีเลยฮะ เราไม่สนใจฮะ เอาเป็นว่าตัวฮันเรายังอยู่นะอยู่นิ่งๆฮะแล้วเมื่อเวลาถึง4 นาที